กราบถวายความเคารพพระวชิรวรคุณเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพร ญาติโยมผู้มีบุญมีกุศลทุกๆคน ธรรมะ ในวันนี้ซึ่งจะให้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจ กับญาติโยม ก็คือเรื่อง การตั้งตนไว้ชอบ เรือที่ฝ่าคลื่นอยู่กลางมหาสมุทร จะแล่นถึงฝั่งได้นะ นายเรือจะต้อง ตั้งจุดหมายปลายทางไว้ถูกต้อง และรู้จักควบคุมหางเสือ เพื่อให้เรือนั้นวิ่งไปไม่ผิดทิศทางได้ฉันใด คนเราจะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ ก็ต้องตั้งตนไว้ชอบก่อนฉันนั้น การตั้งตนไว้ชอบนั้นหมายถึงอย่างไร การตั้งตนไว้ชอบหมายถึงการตั้งเป้าหมายชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรมไว้อย่างถูกต้อง แล้วประคับประคองตน ดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมายที่วางไว้นั้น ด้วยความระมัดระวัง ผู้ที่รักความก้าวหน้าทั้งหลาย จึงจำเป็นจะต้องตั้งเป้าหมายชีวิตไว้อย่างถูกต้องก่อน แล้วจึงไปเสาะแสวงหาความรู้ความสามารถ ภาคเพียรพยายาม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายชีวิตที่ถูกต้องที่วางไว้นั้นให้ได้ อะไรคือเป้าหมายชีวิต เป้าหมายชีวิตของคนเรา ก็จะมีอยู่3ระดับ อันที่หนึ่ง คือเป้าหมายชีวิตระดับต้น คือการตั้งเป้าหมายชีวิต เพื่อประโยชน์ในภพนี้ ในชาตินี้ เป็นการตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า เราจะต้อง ตั้งตัว ตั้งฐานะ ให้ได้ โดยการประกอบอาชีพสุจริต ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม จะเป็นอาชีพอะไรก็ตามแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล จะเป็นนักธุรกิจ เป็นแพทย์เป็น พ่อค้าประชาชนหรือชาวไร่ชาวนาชาวสวน อื่นๆตามแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล ขออย่างเดียวว่าให้เป็นอาชีพสุจริตก็เพียงพอ เมื่อตั้งเป้าหมายชีวิตเอาไว้แล้ว ก็พยายามมุ่งมั่น ฝึกฝนตนเอง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายชีวิตที่ตั้งเอาไว้นั้นให้ได้ หนูตัวเล็กๆยังสู้อุตสาห์ขุดรูอยู่ นกกระจิบกระจอก ก็ยังสู้อุตสาห์สร้างรังอยู่ เราเกิดมาเป็นคนทั้งที ก็ต้องสร้างฐานะให้ดีให้ได้ ระดับที่สองของเป้าหมายชีวิต คือการตั้งเป้าหมายชีวิตระดับกลาง คือการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อประโยชน์ในภพหน้าหรือภพต่อๆไป เป็นการตั้งเป้าหมายชีวิตเอาไว้ว่า นอกจากเราจะพยายามตั้งตัวตั้งฐานะให้ได้แล้ว เราก็ต้อง ตั้งใจ สร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆ ทุกรูปแบบ ทุกโอกาส ที่อำนวย การสร้างบุญสร้างกุศลนอกจากจะ สนับสนุนหรือส่งเสริมให้วิถีชีวิตของเรา มีความเจริญรุ่งเรืองแล้ว ยังเป็นการสะสมเป็นทุน เป็นเสบียง ที่จะนำไปใช้ในภพต่อๆไปอีก เพราะว่าคนเรานั้น ตายไปแล้วนี่ ไม่มีศูนย์ ตราบใดที่กิเลสยังไม่หมดสิ้น ก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ร่ำไป ระดับที่สามของเป้าหมายชีวิต คือเป้าหมายชีวิต ระดับสูงสุด คือการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อประโยชน์อย่างยิ่ง ได้แก่ การตั้งใจปฏิบัติธรรม ทุกรูปแบบ เพื่อปราบกิเลสให้หมดสิ้นไป แล้วก็เข้าสู่นิพพาน ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและตามรอย ของพระอรหันต์ทั้งหลาย ก็จะได้มีแต่ความสุขอันอมตะ ไม่ต้องมา เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ข้อเตือนใจ คนเรา บางคนนี้ก็ตั้งเริ่มแรกนี้ก็ตั้งเป้าหมายชีวิตเอาไว้ดี เช่น ตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำมาหากินโดยสุจริต แต่พลังจิต ไม่เข้มแข็งพอ ขันทำไป นานเข้า ก็มีความรู้สึกว่ามันรวยช้าไป ไม่ทันใจ เป้าหมายชีวิตก็ชักเขว ลงท้ายก็ไปคดโกงคนอื่นเขาเข้า ต้องติดคุกติดตารางไป หรือบางคน ตั้งใจเอาไว้ว่าจะให้ทาน รักษาศีล ทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ แต่พอถูกคนอื่นเย้าแย่บ้าง ล้อเลียนบ้าง เจอสิ่งยั่วยุอยู่เรื่อยๆ เลยเลิกปฏิบัติธรรม ปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามอำนาจของกิเลส ก็คือพลังจิตไม่เข้มแข็งพอ ขาดการทำสมาธิ อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างในอดีตกาล ในสมัยพุทธกาล ที่มีความตั้งตนไว้ชอบ คือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี้ สร้างวัดพระเชตวัน หมดเงินไป54 โกฏ เฉพาะสร้างวัดพระเชตวัน หลังจากนั้น ก็นิมนต์พระสงฆ์ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของตัวเอง โดยมีพระพุทธเจ้าและพระสาวกเป็นประมุข วันละ 2,000 รูป ทุกวัน จนเงินในคลัง ของเศรษฐีนี้หมด เมื่อพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกไปฉันที่บ้านเศรษฐี เทวดาที่ ประจำอยู่ที่ซุ้มประตูที่สี่ ก็มีความกระวนกระวายใจ วันไหนที่พระพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหารที่บ้านเศรษฐี ด้วยเดชของพระพุทธเจ้าทำให้เทวดาองค์นั้น มีความกระวนกระวายใจ จึงคิดว่าทำอย่างไรเราถึงจะพูดกับอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี้ เพื่อให้เลิกล้มการ ให้ทาน ไม่ให้ เศรษฐีนิมนต์พระมาฉันที่บ้าน เราก็จะอยู่เป็นสุข จึงคิดว่าในช่วงนี้เป็นโอกาสดีเพราะว่า เงินเศรษฐีที่มีอยู่ในคลังนั้นหมดแล้ว เศรษฐีเมื่อทำบุญทำทานอยู่อย่างนี้ต่อไปก็จะเป็นคนยากจน เราจะถือโอกาสนี้เข้าไปพูดกับเศรษฐีเพื่อให้เศรษฐีงด การ ให้ทาน จึงเข้าไปในเวลาค่ำ เศรษฐีได้ยินเสียงก็ถามว่านั่นใคร เทวดาก็บอกว่าข้าพเจ้าเป็นเทวดา อยู่ที่ซุ้มประตูที่สี่บ้านของท่าน มาวันนี้เพื่อจะบอกท่านว่า ให้ท่านงด การให้ทาน เพราะว่าเงินในคลังก็หมดแล้ว เศรษฐีได้ยินดังนั้น ก็รู้ทันทีว่าเทวดาองค์นี้นี่เป็นคนอันธพาล ก็บอกกับเทวดาว่า เทวดาอย่างท่านนั้น ตั้งหมื่นตั้งแสนคนมาพูดอย่างนี้ ฉันก็ไม่หวั่นไหว ฉันจะ ตั้งมั่น ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลอยู่อย่างนี้เรื่อยไป ไม่มีหยุด แต่สำคัญ ท่านเป็นคนอันธพาลเป็นเทวดาอันธพาลนี้ ต้องออกหนีจากบ้านของข้าพเจ้าโดยเร็ว ไม่ให้อยู่ในบ้าน เทวดาเมื่อถูกเศรษฐีขับไล่อย่างนั้น ก็มา หอบลูกหอบหลานออกหนีจากบ้านของเศรษฐี ไป หาหัวหน้าเทวดาให้หัวหน้าเทวดามาช่วยพูดกับเศรษฐี ว่าขออยู่เพราะว่าไม่มีที่อยู่ที่อาศัยต้องละเหเร่ร่อน ไม่มีที่อาศัยเป็นหลักแหล่ง หัวหน้าเทวดาก็ไม่กล้าพูด เพราะว่าเทวดาองค์นี้เป็นเทวดาอันธพาล หัวหน้าเทวดาก็แนะนำ ให้เทวดา ไปหาท้าวสักกะมาช่วยพูดกับเศรษฐี เทวดาก็ไปหาท้าวสักกะ เล่าเรื่องให้ท้าวสักกะฟัง ท้าวสักกะก็บอกว่า ฉันไม่สามารถที่จะช่วยท่านได้ แต่จะบอกอุบายให้ เทวดาก็ บอกมาเลย ฉันยินดีที่จะรับ ท้าวสักกะก็บอกว่าในช่วงนี้ท่านเศรษฐีนั้นหมดในเงินในคลังแล้ว ให้ท่านช่วยเศรษฐีไปตามหนี้ ที่พ่อค้ากู้ไป18โกฏนั้นกลับคืนมา แล้วอีกอย่าง ให้ช่วยตามหาเงิน ที่เศรษฐีเอาไปฝังเอาไว้ริมตลิ่ง ริมฝั่งแม่น้ำถูกแม่น้ำกัดเซาะพื้นดินพังลงไหลลงทะเล18โกฏ ตามคืนมาให้ได้ แล้วท่านเศรษฐีก็ จะเห็นใจท่าน เทวดาเมื่อได้ฟังท้าวสักกะพูดอย่างนั้น ก็ปฏิบัติตาม มา ขอสัญญากู้เงิน จาก ท่านเศรษฐีและก็ แปลงเพศของตัวเองเป็นนายเสมียนของเศรษฐีไปตามทวงหนี้ พ่อค้า ก็ได้มาครบทั้ง18โกฏ หลังจากนั้นก็ไปตามหาเงิน ที่เศรษฐีฝังไว้ริมฝั่งแม่น้ำ ที่ไหลลงไป ในท้องทะเล ก็ตามขึ้นมาได้ครบ18โกฏ แถมยังไม่พอ ยังได้ทรัพย์ที่ไหลลงไปทะเลโดยหาเจ้าของไม่ได้อีก18โกฏ รวมทั้ง3รายการก็เป็น54โกฏ แล้ว ทำให้ห้องคลังของ เศรษฐีนี้สว่างไสวเต็ม ด้วยเงิน จึงมาพูด กับเศรษฐี เพื่อจะมาขออาศัยอยู่ที่เดิมเทวดาตรงนั้นก็มาพูดกับเศรษฐีเศรษฐี ก็เห็นว่าเทวดานี้ช่วยเรา ก็ใจอ่อนก็ให้ ที่อยู่ที่อาศัยตามเดิมธรรมะในวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ในที่สุดนี้ก็ ขอตั้งจิตอธิษฐานให้ญาติโยมทุกคนว่าการงานใดการเงินใดสุขภาพใด ชีวิตครอบครัวใดที่เคยติดขัด ก็ขอให้การงานนั้นการเงินนั้นสุขภาพนั้น ชีวิตครอบครัวนั้นจงคล่องตัวที่คล่องตัวอยู่แล้วก็ขอให้คล่องตัวดียิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่าความยากจนความติดขัดความขัดสนหรือความไม่มีก็อย่าได้มีแก่ญาติโยมทุกคนทุกตนเทอญ
สาธุ